สวัสดีครับ สวัสดีชาว อาร์ วี Realm of Warrior ทุกๆคนเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ channel รีวิวริวเกมเมอร์กับผมริวนะครับผม ตัวนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ทุกคนกำลังรอคอยนะฮะ เป็นสาวสวยสาย carry นะฮะ ว่าที่น้องสาวหรือเมียยอนี่ผมไม่ทราบจริง เพราะว่าเนื้อเรื่องมันไม่ได้พูดถึงเลยนะครับว่าเขาเป็นเมียหรือว่าเป็นน้อง แต่ก็เอาเป็นว่านะฮะเป็นฮีโร่อีกหนึ่งตัวนะฮะที่เป็นสาย carry ที่ทุกคนน่าจับตามองมากรองจากตัว The Joker นะฮะ ดี ซี ตัวที่สองนะครับ ชื่อว่า Tel'Annas นะครับผม Tel'Annas ถ้าอ่านผิดยังไงขออภัยด้วยละกันนะครับผม คือมันมาในรูปแบบของคูปอง ห้าร้อยเก้าสิบ คูปอง ถือว่าไม่แพงมาก เป็นราคามาตรฐานฮีโร่ใหม่ แต่ราคาเหรียญนี่สิฮะ สองหมื่นแปดร้อยแปดสิบแปด เหรียญ โอ้ ก็ถือว่าแพงกว่าตัวอื่น ขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะฮะ แต่ยังถูกกว่า The Joker นะฮะ ส่วน skin ของเขานะครับผมในราคา สองร้อยเจ็ดสิบ คูปองเท่านั้น ก็ถือว่าถูก แล้วก็ดูสวยดีนะฮะผม ถือว่าเป็น carry ที่มีความพิเศษตรงที่ว่ามันมี skill ที่หนึ่งนะฮะ ที่ยิง ธนูได้ไกลมากนะ ยิงป้อมโดยที่เราไม่ต้องยืนอยู่ในป้อมเลย โอ้โห ถือว่าเป็นฮีโร่ที่น่าจับตามอง แล้วก็น่าเล่นที่สุดเลยนะตอนนี้นะฮะ ผมก็ถือว่าถ้าเข้าไทยนี่ผมว่าตัวนี้เนี่ยเจอมากแน่นอน คือยอนนี่แทบไม่ได้หยิบเขามาเล่นเลยนะฮะ หยิบตัวนี้มาเล่นแน่นอน เพราะว่าเป็นสายดันป้อม สายยิงไกลนะฮะ โอ้โอเคเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูแพ็กเกจนะฮะของมัน ถ้าเราซื้อเป็นคู่นะฮะ ราคาเท่าไหร่ ซื้อราคาเป็นคู่นะฮะ จาก แปดร้อยห้าสิบ หรือ แปดร้อยหกสิบ นะฮะ ผมมองไม่ชัดนะฮะ เหลือเพียงแค่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ คูปองเท่านั้นนะ ถ้าซื้อคู่พร้อม skin นั่นเองนะครับ กับ Tel'Annas นะครับ สาย carry จุดเด่นคือยิงไกลมากๆนะครับผม โอเคเลยนะฮะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม คนไหนที่รออยู่ก็ผมว่าถ้าอีกประมาณสักเดือนครึ่งนะ น่าจะเข้าเซิร์ฟไทย ผมว่าก็รอกันไปก่อนละกันนะครับ หวังว่าทุกคนน่าจะชอบตัวนี้แหละ พร้อมกับ skin มันเนี่ย ดูสวยสดงดงามจริงๆนะฮะ โอเคครับผม ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามนะ มีอะไรอัปเดตเดี๋ยวจะแจ้งให้อีกทีละกันเนาะ กับการ เอ่อ เอ่อ เขาเรียกว่าฮีโร่ใหม่ๆ แล้วก็รวมไปถึง อะไรที่มันไม่ค่อยมีในเซิร์ฟไทยนะฮะ แล้วก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบก่อนก่อนใครนะครับ โอเคไปแล้วฮะ สวัสดีครับผม